สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนะครับผมเอาสำหรับในช่วงบ่ายๆนี่นะครับเนาะเฮากาสิมา ไปเที่ยวลาวกันนะครับเนาะเอาไปเที่ยวลาวกันเลยนะครับผมสำหรับใน คลิปนี้เนาะนะครับผมเมื่อนี้ก็วันที่20นะครับเนาะเมื่ออื่นวันที่21นะครับวันที่21วันพุธที่21คือเมื่ออื่นนะครับเนาะวันพรุ่งอื่นนะครับก็เมื่ออื่นนะครับเนาะวันพรุ่งนี้นะครับผมกสิ ได้ส้มสาวลาวอีกนะครับเนาะเพราะว่า เมื่อนี้เฮาสิให้ไปก่อนนะครับเนาะนะครับผมสำหรับเฮาสิให้ก่อนหนึ่งมื้อนะครับเนาะเพื่อว่าเพื่อนๆก็สิได้พิจารณานะครับเนาะว่าตัวใดเป็นตัวใดแน่นะครับเนาะสำหรับ สาวลาวคนสวยของเฮานะครับผม ในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะเฮาก็ให้เพื่อนๆไปที่ตัวนี้นะครับเนาะเปิด นะครับผมนะครับไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ3หาพนะโอ้ยโผดโผดนะครับเนาะเลขออกไปที่38พนะเปิดเลขออกไปที่ นะครับเนาะ938นะครับเนาะเลขออกไปที่938นะครับเนาะ ในงวดที่ผ่านมา938นะครับข้างล่างออก99พนะนะครับ3นะครับพ่อให้ไปที่35นะครับ35มา38นะครับเนาะแล้วตัวนี้มันชนกันทั้ง4ตัวนะครับเราก็ลืมไปนะครับลืมไปตัวนึงนะครับเพื่อนๆเนาะก็คือตัวที่มาทุกงวดก็คือ3ตัวนี้นะครับ8 9 0เฮาก็ลืมไปนะครับเนาะตัวที่มันชนมานี่นะครับเนาะ5 6 7 8 5ชน5 6ชน6 7ชน7 8ชน8นะครับ เฮาก็ได้มาแล้วนะครับ5 6 7 5 6 7ได้มาแล้วแต่8นี่นะครับเนาะเราก็ ไปพลาดอีกตัวหนึ่งเฮานาสิเพิ่ม8มาอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น38ตัวนี้นะครับเนาะ นี่นะครับก็จะเป็น38ตัวนี้นะครับ38ตัวนี้ นะครับ น่าเสียดายมากๆนะครับเนาะขนาดมันชนมาแล้วแล้วมันก็ติดอยู่ใน3ตัวนี้ด้วย890เนาะนะครับ เอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะเฮากาสีนะครับในงวดนี้เนาะสาวลาวคนสวยของเขานะครับผมสิได้ไปที่ตัวได้นะครับเนาะเดี๋ยวในงวดนี้นะครับผมนะครับแต่ว่าเอ็ดก็ได้อยู่นะครับเนาะเพราะว่านะครับเนาะ ในตัวที่แอดใส่อยู่หันนะครับเนาะมันก็จะเป็นเลข6ตัวเนาะเป็นเลข6ตัวนะครับมันก็จะเป็นนะครับ6ตัว แสนหมื่นพันร้อย สิบแล้วก็หน่วยนะครับ อันนี้ก็คือการออกสลากเนาะนะครับ ตัวล่างเป็นตัวนี้นะครับเนาะตัวล่าง อันนี้บน อันนี้ล่างอันนี้บนนะครับเนาะสำหรับใส่อยู่นะครับทั่วไปของเพิ่นก็จะเป็นตัวนี้นะครับเนาะ ตัวนี้คือล่างตัวนี้คือบน อันนี้ทั่วไปนะครับเนาะแต่ว่าเอสใส่อยู่นี่คือตัวนี้เป็นล่างนะครับ2ตัวหน้านะครับเลขมันออกไปที่559นะครับ เลขออกไปที่ 5 9 9 3 8นะครับ สำหรับแอดกสิได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะคือตัวนี้55คู่นี้นะครับมาเข้าล่างนะครับเนาะเข้าล่าง นี่ครับมาเข้าล่างตัวนี้นะครับเนาะงวดที่ผ่านมาออกตัวนี้นะครับนี่นะครับเนาะก็ได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะนะครับ ตัวนี้นะครับเนาะปกติแล้วมันจะต้องมาบนไม่บนก็ล่างนะครับมา38ก็พลาดไปนะครับเนาะนะครับแต่ว่าให้วิ่งหานะครับ5ก็ไม่มานะครับบนล่างเนาะนะครับแต่ว่าจับคู่ไปที่ตัว3หานี่นะครับ3 5นี้นะครับมาแต่ว่ามาตรา3นะครับหามานะครับเนาะเป็น38เอ้านะครับผมกะพลาดไปนะครับเนาะแต่ว่ายังได้ก็ดีนะครับเดี๋ยวก็เขาไม่อีกนะครับเพราะว่า3งวดติดนะครับเนาะงวดนี้เป็นงวดที่4กะพลาดไปนะครับเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งงวดที่ต่อไปเลยนะครับเนาะเพราะว่า3งวดติดกันไปกันมานั้นเข้า2ตัวเข้า2ตัวนะครับชุด2ตัวตรงเลยนะครับเนาะนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะ ในงวดนี้เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งนะครับเนาะว่าสิได้เป็นตัวไหนเฮาสิไปที่สูตรที่1และ2เลยนะครับเนาะสูตรที่1และ2นะครับ สูตรที่1และ2นะครับเนาะ ไปที่สูตรที่1และ2ก็คือตัวนี้นะครับเนาะ1และ2นะครับในสูตรนี้นะครับเนาะ1และ2นะครับ นี่นะครับสาวลาวคนสวยนะครับในงวดที่ผ่านมานี่นะครับเนาะ เลข3ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ นะครับ3ไปที่ตัวนี้นะครับ แล้วบานที่นี่นะครับเนาะในงวดนี้นะครับผม สูตรนี้ถือว่าหลุดนะครับในงวดที่ผ่านมาถือว่าหลุดนะครับสูตรที่2ถือว่าหลุดนะครับแล้วบานที่นี่ในงวดนี้นะครับเฮาประมวลผลมาแล้วนะครับสูตรที่1ได้ไปที่9012ตัวที่เพิ่มคือเลข2นะครับตัวที่เพิ่มนะครับเพิ่มมา1ตัวนะครับ standby ไว้เพื่อถามมันชนนะครับเนาะถ้าชนก็เอานะครับไม่ชนก็ไม่เอานะครับเนาะนะครับในสูตรที่1ได้ไปที่ตัวนี้นะครับ9012 4ตัวสูตรที่2ได้1 2 3 1 2 3เลข2สูตรนี้นะครับเนาะ2สูตรนี้ก็นะครับ เดี๋ยวเราจะวางเลข2สูตรนี้เนาะนะครับสูตรที่1และ2นะครับสูตรที่1ได้ไปที่9012นะครับเนาะ9012นะครับ ไปที่ตัวนี้เลยนะครับ9012นะครับ9012นะครับ นี่คือสูตรที่1สูตรที่2ได้ไปที่สูตร1 2 3 1 2 3นะครับเข้ากระเซียวนะครับ3ตัวนี้เป็นหลักนะครับเนาะ นะครับ3ตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็3ตัวนี้นะครับเป็นหลักตัวนี้ก็ชนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลขก็จะเด่นไปที่นะครับเนาะในสูตรที่1และ2นี้จะเด่นไปที่1และ2นะครับ1และ2นะครับเอานะครับผมได้ตัวเด่นมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราเสียเบิ่งสูตรที่3และ4นะครับเพื่อยืนยันนะครับเนาะสูตรที่3และ4นะครับ เนาะในสูตรที่3และ4นี่นะครับเนาะก็เดินมานะครับเท่ากันนะครับเดินมาเท่ากัน88งวด งวดนี้เป็นงวดที่89นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่89นะครับ ในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับเนาะ ในสูตรที่3และ4นี่นะครับ ชนกัน4ตัวเลยนะครับเนาะ5 6 7 8 5 6 7 8นะครับชนกันนะครับเนาะนะครับก็8ก็มาในหลักหน่วยบนนะครับเนาะนะครับในงวดนี้นะครับเนาะชนกัน4ตัวเลยสำหรับงวดนี้นะครับเนาะประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่สูตรที่4สูตรที่3ได้4 3 2 1สูตรที่4ได้4 5 6 7เอาบานที่นี่จังละงวดนี้ก็ได้นะครับเนาะนี่นะครับสวยงามเลยนะครับสวยงามสวยงามนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับเนาะเดี๋ยวเราสิมาว่างเลยตัวนี้ก่อนนะครับเนาะสูตรที่3นะครับเนาะ4 3 2 1นั่นไงนะครับมาแล้วนะครับชน3ชนนะครับชน3นะครับชน2ชน1เอานะครับสูตรที่4นะครับได้4 5 6 7นั่นเป็นยังไงบ้างนะครับเนาะนะครับนี่นะครับเนาะแล้ววานที่นี่นะครับเนาะเลขตัวนี้นะครับเลข1นะครับเนาะนี่นะครับ3ตัวนี้สำคัญนะครับ3ตัวนี้เป็นสำคัญนะครับเนาะ3ตัวสูตรที่1สูตรที่2นี่ก็1 2 3นี่ก็เป็นสำคัญเพราะฉะนั้นเลขมันจะชนอยู่ในสูตรก็คือเลข1นะครับเนาะเลข1ชนในสูตรนะครับชนในสูตรนะครับเนาะแล้วชนนอกสูตรก็คือ2ตัวนี้เพราะฉะนั้นนะครับเนาะเราก็จะให้วิ่ง1นะครับเนาะวิ่ง1นะครับงวดนี้เนาะ1นะครับบนล่างนะครับเนาะบนล่างนะครับ1นะครับเนาะวันนี้1แล้วก็มาชนตัวนี้ด้วยนะครับเนาะ1นะครับ1นะครับเนาะในงวดนี้1นะครับนี่นะครับเนาะแล้ววันที่นี่นะครับเนาะในเลขตัวนี้นะครับสูตรที่3และ4นี้4ก็ชน4นะครับชน4นะครับชน4นี่นะครับชน4เลี้ยวมาในสูตรของเฮานะครับตัวหลักเลยนะครับเนาะก็จะเป็นตัวนี้นะครับเนาะนี่ตัวนี้สูตรที่1และสูตรที่2มันก็จะชนกันที่1และ2นะครับ1และ2ชนกันที่1และ2นะครับ1และ2 2ตัวนี้ก็จะเป็นหลักนะครับเนาะแล้วบานที่นี่ตัวที่นะครับตัวที่มันชนนอกจาก2สูตรนี้ก็คือเลข4ครับเลข4ไม่ชนสูตร1และสูตร2นะครับเนาะก็จะชน4นะครับในสูตร3กับสูตร4นะครับตัวต่อไปนะครับตัวที่เด่นก็คือ4นะครับ4นะครับแล้วก็ตัวต่อไปตัวที่ชน2สูตรก็คือ3นะครับก็คือ3 3ตัวนี้นะครับ3 3นะครับ3ตัวนี้นะครับ3นะครับก็จะเป็น3นะครับตัวที่2ก็3นะครับเนาะแล้วบานที่นี้นะครับเลขก็จะมีอยู่เท่านี้แล้วบานเข้าไปเบิ่งสูตรที่5สูตรที่5นะครับสำหรับสูตรที่5นี่ก็เดินยาวนะครับเดินยาวเลข3ตัวเท่ากันนะครับเนาะเลข3ตัวเดินยาวนะครับแต่ก็มีช่วงหลังๆนี้มีสะดุดอยู่นะครับเนาะแต่งวดล่าสุดนี่ก็เขามาอีกนะครับเนาะนะครับงวดล่าสุดได้ไปที่3 4 5นะครับเลขออกไปที่9 3 8นะครับก็เลข3มาที่หลัก10บนนะครับเนาะสำหรับงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่901ได้901นะครับเพื่อนเนาะ901นะครับ นะครับสูตรที่5ได้ไปที่901นะครับเพื่อนๆเนาะ901นะครับ แต่901นะครับเลข1ก็ชนอีกแล้วนะครับชน1อีกแล้ว นี่ครับ1 1 1แล้วก็1นะครับ ชนแบบนี้เลยนะครับเนาะ1 1แล้วก็1 1นะครับเนาะชนไปถึง4สูตรเลยนะครับเนาะแนวบานที่นี่นะครับตัวที่นะครับชน2ตัวนะครับชน2สูตรก็จะมี0และ9นะครับเนาะก็จะมี0และ9 0และ9นะครับจะมี4ตัวนะครับเลขอยู่นี่นะครับเนาะ2สูตรนี้ถ้าชนแล้วก็จะเป็นหลักเลยนะครับเนาะ2สูตรนะชนนี่นะครับเนาะเข้ากับที่จับคู่เลยนะครับจับคู่เลยนะครับถ้าจับคู่นะครับเนาะ จับคู่นะครับ ก็จะเป็น1 4 1 3 1 0 1 9นะครับนี่เนาะนะครับ แล้วก็2 4 2 3 2 0และ2 9นะครับนี่นะครับเนาะนะครับแล้วบานที่นี่นะครับเนาะตัวที่มันเป็นตัวนี้นะครับเนาะ เลขตัวนี้นะครับมันจะติดนะครับเนาะสำหรับ890นะครับ890 3ตัวนี้มาทุกงวดนะครับ งวดที่ผ่านมา8มานะครับงวดนี้ชน9กับ0นะครับ9กับ0 2ตัวนี้ ชน9กับ0นะครับเนาะเพราะฉะนั้นเลขก็จะเป็น1 9 1 0นะครับอาจจะเป็นบนหรือล่างนะครับแต่นะครับ2สูตรนี้จะชน4นะครับชน4ในเลขชุดนี้นะครับเนาะเราจะให้ไปที่ตัวนี้เลยนะครับเนาะ นะครับตัวนี้ ตัวเด่นนะครับเนาะ14และ24นี่ครับ14และ24เพราะว่ามันอยู่ในโควต้าของเราทั้งหมดนี่นะครับเนาะนะครับเพราะว่าตัวนี้ชน9มันไปชนสูตรนะครับมันไปชนสูตรข้างนอก นอกจาก4สูตรนี้นะครับเนาะ9ไปชนตัวนี้นะครับเนาะ นะครับ9กับ0นะครับไปข้างนอกเลยนะครับ นี่ครับเนาะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนาะนะครับตัวที่เป็นตัวเด่นนะครับเนาะตัวที่เป็นตัวเด่นในตัวรองนะครับเนาะก็จะเป็นนะครับ ตัวนี้นะครับเนาะ4คู่นี้นะครับในตัวนี้ตำแหน่งที่1เนี่ยนะครับในเลขสูตรนี้นะครับตำแหน่งที่1ในสูตรที่1นี่นะครับจะนะครับช่วงหลังมาเนี่ยจะไม่ค่อยมานะครับจะไม่ค่อยมานะครับในสูตรที่1นะครับ ในสูตรที่1นะครับก็จะไม่มานะครับ ก็จะไม่มา1นะครับ1 2นะครับเนาะ1 2นะครับแล้วก็3แล้วก็4นะครับ4งวด นะครับก็ไม่มานะครับคือตัวนี้ไม่มานะครับเนาะไม่มาแต่ตัวที่มาเดินดีนะครับก็คือในตำแหน่งนี้นะครับเนาะ 2ตำแหน่งนี้นะครับ2ตำแหน่งนี้ที่มาดีเลยมาดี2ตำแหน่งนี้นะครับมาดีนะครับแล้วก็ช่วงก้อนหน้านี้นะครับก็จะมาในตัวนี้นะครับแต่ตัวที่ติด890ก็คือ0นะครับเนาะก็คือ0นะครับตัวที่ติด890ก็คือ0ตัวนี้นะครับเนาะ0ตัวนี้นะครับคือ0นะครับในตำแหน่งที่เดินดีนะครับเนาะนะครับเพราะว่าตำแหน่งที่1นี้ไม่เดินนะครับเนาะ4งวดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะให้ไปที่0นะครับเนาะนะครับ0นะครับเนาะนี่นะครับเนาะนะครับ ก็จะให้ไปที่0ก็จะเป็น10แล้วก็20นะครับ ในเลขทั้งหมดนี้นะครับเฮากับสิเล่งไปที่ตัวนี้นะครับจะเล็งไปที่ตัวนี้นะครับเนาะนะครับถ้าเป็นนะครับ1 4 2 4นะครับใน2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้ ก็จะเป็นล่างนะครับ ส่วนมากจะมาล่างนะครับเลข20นี้20นี้มักจะมาล่างนะครับเนาะนะครับ แล้วบานนี้อีกชุดหนึ่งนะครับเนาะก็คือเลขชุดนี้ที่อยู่ข้างนอกนี้นะครับเนาะอยู่ข้างนอกนี้ถ้าเป็นชุดนี้นะครับเฮาก็สิให้เป็น10กับ20นี่ครับ10กับ20นี่ก็จะเป็นบนนะครับเป็นบน นะครับเป็นบน นะครับ ถ้าเป็น3ตัวบนนะครับมันก็จะมีอยู่4คู่นะครับมันก็จะมี110ไอ้ไม่ประมาณ410นะครับ410 420นะครับ410นะครับ4 3ตัวนะครับ410แล้วก็420นะครับนี่คือ3ตัวนะครับ นี่คือ3ตัวนะครับชุด3ตัวนะครับเนาะ เพราะว่าหลักหน่วยล่างมันก็เป็นหลักร้อยนั่นแหละนะครับเนาะ <laughs> หลักหน่วยล่างเป็นหลักร้อยหลักหน่วยล่างก็คือเลข4นะครับเนาะหลักหน่วยล่างคือ4ก็จะเป็น410 420นะครับ ถ้าตัวนี้เป็นบนหลักหน่วยล่างต้องเป็นหลักร้อยนะครับเป็น410 420นะครับ ก็คือ1420 1410 1420นะครับ4ตัวนะครับเนาะเป็นบนล่างนะครับเอานะครับผมสำหรับเลขของเรานะครับเนาะสาวเราคนสวยวันนี้นะครับเนาะมาในไซส์ที่ number one นะครับเนาะ number one นะครับเนาะ number one นะครับสำหรับในวันนี้เนาะนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเนาะไปที่เลข1นะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมสำหรับเลขของเรานะครับตัวที่เด่นนะครับเนาะก็คือ1นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับ1ให้1ไปที่ตัวนี้ นะครับ1มากระจายเลยนะครับ1นะครับแล้วก็ตัวเด่นนะครับเนาะ ตัวเด่นล่างนะครับเนาะตัวเด่นล่างก็จะเป็น1424เด่นบนก็จะเป็น1020 3ตัวบน410 420นะครับเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้นะครับลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ